สปอยละคร เรื่องสงครามสมรส อี พี ที่ สิบห้า และ สิบหก หลังจากที่ปนดอาการโรคหัวใจกำเริบ เขาถูกนำส่งโรงพยาบาลในทันที และถูกส่งตัวไปยังหมอประจำที่เคยรักษามาอย่างต่อเนื่อง หมอบอกว่าปนดเกิดอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจ แต่ด้วยค่ารักษาพยาบาลที่สูงมาก บัวบงกชและปรเมศจึงปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด ปรเมศจะขอให้อรนลินช่วย นาทีนี้ชีวิตลูกสำคัญเกินกว่าที่จะมีทิฐิ บัวบงกชไม่ปฏิเสธที่จะยอมรับความช่วยเหลือ ต่อมาอรนลินมาเยี่ยมปนดที่โรงพยาบาล เธอถามถึงอาการของปนดกับบัวบงกชและคุยเรื่องการรักษา บอกว่าจะหาหมอที่เก่งที่สุดมารักษาปนด บัวบงกชคิดว่าการที่อรนลินมาในครั้งนี้เป็นเพราะปรเมศไปขอร้องให้อรนลินมาช่วย แต่ไม่ใช่เลย อรนลินมาพร้อมข้อแลกเปลี่ยนบางอย่าง อรนลินอาสาจะออกค่าผ่าตัดและค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ บัวบงกชเห็นท่าทีของอรนลินจึงถามว่าเธอต้องการอะไร อรนลินทำหน้านิ่งและยิ้มเหมือนเป็นผู้ชนะ ข้อแลกเปลี่ยนของอรนลินก็คือ บัวบงกชต้องยกอำนาจการปกครองลูกให้กับปรเมศแต่เพียงผู้เดียว และห้ามบอกเรื่องนี้กับปรเมศโดยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะถูกยกเลิก ที่ทำแบบนี้เพราะอรนลินไม่ต้องการให้ปรเมศมาติดต่อกับบัวบงกชอีก โดยเอาเรื่องของลูกมาอ้าง เธอต้องการให้ปรเมศเลิกติดต่อกับบัวบงกชโดยเด็ดขาด บัวบงกชโกรธ แต่เธอรักลูกเกินกว่าที่จะปฏิเสธ มันเป็นทางเดียวในเวลานี้ที่จะทำให้ปนดได้รับการรักษาอย่างทันเวลาและปลอดภัย ปนดฟื้นลืมตาขึ้นมา คนที่เขาเห็นคนแรกก็คือแม่ บัวบงกชบอกว่าปนดจะหายได้ถ้าได้รับการผ่าตัด เธอร้องไห้และบอกรักลูกด้วยความรู้สึกของคนเป็นแม่ที่กำลังจะเสียลูกไป บัวบงกชเปลี่ยนใจขอยกอำนาจการปกครองบุตรให้กับปรเมศโดยให้เหตุผลว่าปรเมศเหมาะสมที่จะดูแลลูกมากกว่าเธอ พ่อและแม่ของยาดาถูกจับ ภาวินพายาดาไปเยี่ยมที่เรือนจำ เธอไม่มีเงินมาประกันตัว จึงไม่อาจช่วยเหลือพ่อกับแม่ได้ ยาดาบอกพ่อกับแม่ว่า เธอเลิกที่จะใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องในการทำมาหากิน โดยการหลอกลวงคนอื่นอย่างที่เป็นมา พ่อกับแม่ของยาดาโกรธมากที่ไม่เชื่อฟัง บอกว่าเธอทอดทิ้งพวกเขา ไม่ดูแล แม่ของยาดาจึงแช่ง ขอให้ยาดาถูกลูกทิ้ง ไม่ดูแลตอนแก่เช่นกัน ยาดาถูกต่อว่าว่าเป็นลูกเนรคุณ ภาวินจึงเข้าเตือนพ่อกับแม่ของยาดาด้วยความปรารถนาดีไม่อยากให้ทำผิดซ้ำซากอีก หลังจากนั้นไม่นานปนดก็ได้เข้ารับการผ่าตัดหัวใจ บัวบงกชเป็นห่วงมาก และปนดก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว บัวบงกชยังไม่กล้าบอกกับปนดว่าเขาจะต้องย้ายไปอยู่วสันต์บุรีกับพ่อ เธอกังวลว่าถ้าปนดรู้เขาต้องโกรธและรับไม่ได้ ปนดต้องย้ายที่อยู่ ย้ายโรงเรียน ย้ายสิ่งแวดล้อม ทั้งๆที่เธอเคยสัญญากับลูกไว้แล้วว่าจะไม่ให้เป็นแบบนั้นอีก ภาวินถามบัวบงกชว่าบอกปนดหรือยัง บัวบงกชบอกว่ายัง แต่จะหาโอกาสบอกกับลูกเอง แววตาของบัวบงกชนั้นเศร้ามาก บ่งบอกว่าเธอต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ปรเมศบอกกับบัวบงกชว่าจะให้ปนดพักฟื้นที่บ้านก่อน หลังจากปิดเทอมแล้วเขาจึงจะมารับลูกไปอยู่ที่วสันต์บุรี บัวบงกชตั้งใจใช้เวลากับปนดให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เธอสอนปนดทำเมนูอาหารที่เขาชอบ แต่ไม่ทันที่บัวบงกชจะได้มีโอกาสบอกปนดเรื่องการย้ายที่อยู่ ปนดกลับรู้เอง ปนดโกรธแม่มาก เขาผิดหวังเสียใจ อีกครั้งแล้วที่เขาต้องย้ายที่อยู่ ย้ายโรงเรียน ทั้งๆที่แม่สัญญาไว้แล้วว่าเขาจะไม่ต้องย้ายไปไหนอีก เขาต่อว่าบัวบงกชบอกว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่ทำตามที่บอกไว้ ปนดร้องไห้อย่างหนัก และต่อว่าว่าทำไมพ่อกับแม่ต้องโกหกเขาด้วย บัวบงกชก็เสียใจไม่ต่างกัน เธอเจ็บปวดหัวใจ ขอโทษลูกทั้งน้ำตา บัวบงกชขอร้องให้ปนดเชื่อเถอะว่าเธอพยายามแล้ว พยายามที่สุดแล้ว ทำได้แค่นี้จริงๆ บัวบงกชร้องไห้ปานจะขาดใจ เธอนั่งลงคุกเข่าลงไปต่อหน้าต่อตา ปนดอึ้ง เขาไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้หนักขนาดนี้มาก่อน ปนดค่อยๆเดินมากอดแม่ ในใจก็เริ่มคิดและมีสติรับรู้ได้ ว่าแม่คงพยายามทำทุกอย่าง ทำทุกทางแล้วจริงๆ สองแม่ลูกกอดกันร้องไห้ ราวกับว่าในชีวิตนี้จะไม่ได้เจอกันอีก เมื่อถึงวันที่ปรเมศจะมารับ บัวบงกชนอนไม่หลับทั้งคืนจนเกือบเช้า เมื่อเธอตื่นขึ้นมาในช่วงสาย เพื่อจะเตรียมของให้ลูก เธอแววตาเศร้า ปนดปลอบแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เขาดูแลตัวเองได้ และสัญญาว่าจะโทรหาทุกวัน ปรเมศมาถึงในช่วงบ่าย เขาบอกกับบัวบงกชว่าไม่ต้องเป็นกังวล เขาจะช่วยดูแลลูกให้ดีที่สุด ในใจลึกๆ ปรเมศรู้ดีว่าอรนลินคงไม่พอใจเท่าไหร่ หากบัวบงกชจะไปหา หรือให้พาปนดมาหา แต่อย่างไรก็ตาม ปนดก็ต้องได้เจอกับแม่บ้าง ปรเมศบอกกับบัวบงกชว่า เธอสามารถโทรหาลูกได้ตลอดเวลา หรือถ้าอยากเจอลูกก็ขอให้บอก บัวบงกชขอบคุณอดีตสามี และกอดลูกสั่งลา ก่อนที่จะโบกมือลาสองพ่อลูกขับรถออกไป ปนดไปอยู่ที่วสันต์บุรีได้หนึ่งสัปดาห์ แรกๆบัวบงกชก็ยังไม่ชิน ก็มีเหงาๆบ้าง ยังดีที่มีชนิการและสลิสาอยู่เป็นเพื่อน มีภาวินคอยแวะเวียนมาหาอยู่ตลอด ปนดเองก็โทรหาเธอทุกวัน คอยรายงานว่าวันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง จึงช่วยให้บัวบงกชคลายความคิดถึงได้บ้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในสงครามสมรส อี พี ต่อไปนะคะ